สวัสดีครับผม อันนี้ เป็นการขุดร่องสวนนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม อันนี้เป็น เจ้าคูโบต้านะครับผม KX91-3 Super Series X นะครับตัวนี้ครับผม เครื่องยนต์3สูบครับผม ตัวนี้30แรงนะครับผม เป็นเครื่องไดอินเจ็คชั่นนะครับผม ขุดร่องไม่ลึกนะครับผมเพราะว่าจะปลูกต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับผม อันนี้ทำร่องสวนนะครับผม ทำงานดีมากครับคันนี้ครับผม สุดยอดครับ ขุดร่องสวนนะครับน่าจะเสร็จวันนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยฝั่งนู้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมขุดเรียบร้อยแล้ว ก็ อันนี้อีกแถวหนึ่งก็จะเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ขุดเป็นร่องนะครับผม น่าจะเป็นโอ้ดินจมดินจมดินจม เจ้าคูโบต้านะครับผม ตัวนี้ครับ ตัว3 ตันนะครับผม ส่วนมากแล้วจะใช้ ทำร่องสวนทำ นั่นนะครับผม ก็มีขุดดินบ้างนะครับผมตักดินครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ คือขุด เป็นสระเล็กๆนะครับผมไม่ใหญ่นะครับผม KUBOTA นะครับผม KX91-3 Super Series X นะครับผมตัวนี้ครับผม เครื่องยนต์3สูบครับตัวนี้ แรงเหมือนกันนะครับผม ถ้าเคลียร์ลิงตัวนี้ก็น่าจะเสร็จตรงนี้นะครับผมลงน้ำ ก็เสร็จพอดีครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม